เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักนะคะแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะสำหรับน้องแม็กซ์เวลล์นะคะลูกชายของไมค์ พิรัชต์ค่ะและซาร่า คาซิงกินีซึ่งตอนนี้นะคะน้องแม็กซ์เวลล์มาหาคุณพ่อไมค์งานนี้เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องแม็กซ์เวลล์กับคุณพ่อแล้วก็คุณลุงนะคะเพราะว่าล่าสุดกอล์ฟ พิชญะก็ได้มีการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวก็เผยคลิปนะคะที่น้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยไปเล่นบาสกับครอบครัวแคปชั่นก็ระบุว่าพาหลานมาเล่นบาสมา Bounce สักหน่อยนะคะฮ่าฮ่าช็อตเด็ดเยอะเลยซึ่งจะเยอะขนาดไหนเราไปชมความน่ารักของครอบครัวนี้กันค่ะ
วันนี้พาหลานมาเล่นบาสครับแม็กซ์เวลล์ดูเหมือนจะมีแววนะครับ เพราะว่าพ่อกับลุงเคย bounce มาก่อน ชูลงแล้วทำมันเขินไอ้ตัวแสบ มาถึงเวลาลุงขอโชว์ skill หน่อยครับ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห เข้าด้วยครับ แล้วเรามาดูคุณชายไมค์ครับ one in a million shot นะครับว่าเขาจะทำได้ไหม มาดูกัน เนี่ยดีใจเหมือนชูตเข้าเอง คนชูตเขาก็เก๊กเป็นหนึ่งกลุ่มคราวนี้ผมก็มาถ่ายพี่ชายบ้างรู้สึกว่าจะถ่ายช็อตสวยมาก ตากล้องเก่งอะเนาะ ก็ถือว่าวันนี้ได้มา spend quality time แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับทุกคน ส่วนนี้ครับช็อตเด็ดลอดใต้ขาแต่โดนเข้าไปเต็มๆครับ จุกเลยครับหลานแม็กซ์ดูมีความสุขกับกระบวนท่าที่ได้ใช้ไปมากๆเลยครับ จบการรายงานครับทุกคน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ